สวัสดีจ้า มื้อนี้พาเข้าสวนจ้า มาเบิ่งรีสอร์ทคุณนายแอ๋วเด้อจ้า รีสอร์ทจ้า
ผู้เด็กทางนั้นอันหนึ่ง
สิสร้างเถียงน้อยอีกแล้วจ้า เอาไว้เวลามื้อใดบ่อยากนอนบ้านก็ออกมานอนท่งนอนสวน อันนี้ก็ได้ฤกษ์หามยามดี มื้อนี้ตรงกับวันที่ 9 จ้า วันที่ 9 จะลงเสาเอก จะลงเสาเอก หรือว่าเอาเสาลงหลุม หึ เว้าถืกบ่ล่ะ อันนี้ก็ได้อันตาข้างบ้านนี่ล่ะจ้า เพิ่นเป็นนักปราชญ์อาจารย์ เพิ่นจะมาเฮ็ดพิธีอันนั้นให้ เอิ้นหยังน้อบาดนี้ ไอ้พิธีลงเสาเอก แล้วก็พิธีย้ายพระแม่ธรณี คือประเพณีทางอีสานเฮาน่ะ เวลาเขาสิปลูกบ้านน่ะ เขาจะย้ายพระแม่ธรณีออก ย้ายแม่ธรณีออกจากในโตเฮือน เอาไปไว้ทางนอก นอกโตบ้านน่ะนะ เพิ่นว่าซั้น ยายละว่า ประเพณีแต่ละหมู่บ้านก็สิบ่คือกันเด้อจ้า แต่ละบ้านก็แตกต่างกันไป
ค่อยเด้อตาเอ้ย ตาค่อยย่างเด้อ
ตาลาวถือมีดหมอพร้อม ข้อยละย้านลาวล้มใส่มีดหมอลาวอยู่เด้น่ะ <laughs> ช่างที่มาเฮ็ดบ้านให้เฮานี่ก็พี่น้องเฮานี่ล่ะ เอา เพิ่นนั่นมีการอันนั้นพร้อมบ่ คือเขาเอิ้นหยังล่ะ ไอ้สายสิญจน์น่ะ เพิ่งรู้เด้นี่
ดับ
อันนี้นะเขาเอิ้นกระทง กระทงหน้างัว แม่นบ่ เว้าถืกบ่เนาะ บัดทีนี้ ไอ้เพิ่นจะไป มันมีอยู่สี่อันจ้ะ เอาไปปักไว้สี่ทิศ ในกระทงนี่ก็จะมีข้าวดำ มีข้าวแดง มีหมาก มีพลู แล้วก็จุดเทียน คุณตาเพิ่นก็จะท่องคาถา จักคาถาหยังล่ะ ก็ยืนเห็นเพิ่นยืนจ่มอยู่ ยืนหันไปอยู่สี่ทิศอยู่ เอา ซอยกันจุดเข้า อันนี้คือช่างที่สิมาเฮ็ดบ้านให้เฮานั่นล่ะ จักสิเอิ้นบ้านหรือเอิ้นเถียงนาเนาะ บัดทีนี้หรือสิเอิ้นกระท่อมเนาะ ซอยกันจ้ะ มื้อนี้ก็คือฤกษ์หามยามดี วันที่ 9 นะคะ วันที่ 9 แล้วก็จะรอเอาเสาลงหลุม เสาเอกลงหลุมก็ 9 โมง ข้าวของยังแพงขึ้นหลาย ไปสั่งเสา เสาก็แพงแพง เสาหกต้น เอ้ย ถูกแล้วเนาะ เสาหกต้น หน้า 15 หกต้นนี่เท่าใดฮู้บ่ 5,400 ค่ะ แพงไหมคะ หรือถูกคะ ตอนนี้ก็ใกล้จะได้เวลา 9 โมงแล้วจ้ะ เพิ่นก็จะเอาไอ้เสาไปจ่อลงหลุมไว้ ส่วนเมื่อกี้เนี่ยที่เห็นนี่คือหยังเนี่ย ที่ยายเพิ่นนั่งอยู่เนี่ย เพิ่นเอาไอ้เหรียญบาท เหรียญบาทใส่ไว้ในก้นหลุมน่ะ ทั้งเบิดเสาเก้าต้น เพิ่นก็ใส่สู่ต้นเด้อจ้ะ หลุมละบาท หลุมละบาทจ้ะ หลุมนี้ก็ใส่ เตรียมจ้า เตรียมไว้ เพราะว่ายังไม่ถึง 9 โมง ฤกษ์ที่จะเอาเสาลงหลุมไว้ มื้อนี้วันที่ 9 เนี่ย เพิ่นบอกว่าให้ 9 โมงเป็นต้นไป ถึงจะเอาเสาลงได้ อันนี้คือการผูกหัวเสาด้วยฝ้ายขาว ผูกด้วยใบยอ มีใบยอ ใบคูณ
มันคือบ่ซ้ำกัน
ผูกบ่ให้มันไหล
หดมา หดมา ให้มันคู่ ให้มันคู่แถวนะ หกเก้าเสานะ
เออ หดไปเท่านั้นนะ เพิ่นก็หดไป ไปหดหลายดอก
หดโลด
ต้นไม้เลย
อันนั้นเลี้ยงมันดอก อันนั้น
เมียพร้อมผัวเพียงให้หดโลด
ของแล้ว
กันน่ะมันผู้เดียวแล้วกันบ่เฮ็ด
โอเค
ได้ฤกษ์งามหอมยามดีเด้อ อยู่เย็นเป็นสุขเด้อ
ยกขึ้นมา ยกมาได้ไหม
ได้เวลาแล้วจ้า 9 โมงแล้ว เอาเสาลงหลุมได้แล้วจ้า
โตน่ะเฮ็ดได้เด้อ โตมันพร้อมอยู่
ส่วนค่าช่างแถวบ้านหมู่ข้อยนี่ เพิ่นคิดแบบนี้เด้อจ้า เขาเอิ้นหยังล่ะ คิดเป็นแบบ อย่างเช่น ยกโครงมุงหลังคา มุงหลังคาก็ราคาหนึ่งจ้า อันนี้นั่น เฉพาะยกโครงมุงหลังคา เพิ่นคิดเป็นนั่นตามหลุมเสา เสามีกี่ต้น เพิ่นก็คิดต้นละเท่านี้เท่านี้จั่งซี้นะ ต่อไปถ้าเหลืออีกขั้นตอนอื่นๆ ก็อย่างเข้าฝา เข้าแป้นพื้น เพิ่นก็จะคิดอีกราคาหนึ่ง มันก็เลยหลายขั้นตอนหลายช็อตจ้ะ แต่บางคนบ่มีเงินสร้างเทื่อเดียวก็ยกโครงมุงหลังคาไว้ แล้วก็หยุดนิ่งไว้ก่อนจั่งซี้นะ ก็ได้จ้า
เดี๋ยวสิเอาปูนมาถมอีกอยู่ เออ กะกะซั่นแล้วว่าเอารถเขาจอดได้หวา จอดบ่ได้ก็บ่เป็นหยัง หาน้องเขยมันมาผัดมีแต่พวกโตยาวๆ นั่น เขาสิมุดเข้าบ่ได้ เรื่องของเรื่องนั่น
แล้วแล้วจ้า ทั้งหมดก็ใช้เวลาสร้างอยู่ 10 มื้อจ้า งามบ่จ้า รีสอร์ทน้อยคุณนายแอ๋ว ค่าสร้างเพิ่นก็ 18,000 บาทจ้า ขอบคุณเด้อค่ะ ที่เข้ามาเบิ่งคลิปยายแอ๋วจ้า ขอบคุณนะคะ